สวัสดีครับมาพบกับ9เศรษฐกิจเที่ยงวันนะครับกระทรวงพาณิชย์ครับได้เรียกผู้เกี่ยวข้องนะครับประชุมบ่ายวันนี้ครับเพื่อเร่งหารือรายละเอียดการรับซื้อผลผลิตปาล์มจากเกษตรกรและหาทางส่งออกเพื่อลดสต็อกที่ล้นอยู่ในประเทศครับ โดยนางวิวรรณบุญยประทีปรัตน์นะครับเลขาธิการสมาคมปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่าบ่ายวันนี้จะประชุมร่วมกับกระทรวงพาณิชย์สมาคมโรงกลั่นตัวแทนโรงสกัดและผู้ผลิตไบโอดีเซลเพื่อกำหนดแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรแก้ปัญหาราคาปาล์มตกต่ำหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือว่ากนป.เมื่อวานนี้นะครับได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าจะให้โรงสกัดรับซื้อผลปาล์มจากเกษตรกรโดยกำหนดราคาจากเปอร์เซ็นต์น้ำมันปาล์มเช่น 18% ราคากิโลกรัมละ 4 บาท 35 สตางค์และ 17% กิโลกรัมละ 4 บาทเบื้องต้นจะรับซื้อประมาณ 50,000 ตันเพื่อดูดซับผลผลิตปาล์มออกจากตลาดจนถึงสิ้นเดือนนี้ก่อนจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งต้นปีหน้านะครับทั้งนี้รัฐบาลจะชดเชยส่วนต่างจากราคาน้ำมันปาล์มดิบปัจจุบันอยู่ที่ 20-21 บาทต่อกิโลกรัมแต่ไม่เกิน 25 บาทต่อกิโลกรัมครับ นอกจากนี้นะครับจะหามาตรการอุดหนุนการส่งออกน้ำมันปาล์มหลังจากที่ผ่านมาไทยส่งออกลดลงครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาส่งออกน้ำมันปาล์มได้เพียง 170,000 ตันจากปกติที่ส่งออกได้ 300,000 ถึง 400,000 ตันต่อปีเพราะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการส่งออกกิโลกรัมละ 10 บาททำให้สต็อกน้ำมันปาล์มดิบมีมากถึง 340,000 ตันสูงกว่าปริมาณเหมาะสมซึ่งอยู่ที่ 200,000 ตันนะครับ ก่อนหน้านี้การชุมนุมของเกษตรกรชาวสวนปาล์มจังหวัดชุมพรยอมสลายตัวไปเมื่อเวลา 2 นาฬิกาหลังจากที่นายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้เดินทางไปพบกับแกนนำผู้ชุมนุมบนเวทีปราศัยที่จุดปิดถนนเพชรเกษมหน้าอุทยานเขาพางโดยขอให้ชาวสวนปาล์มยอมรับราคารับซื้อกิโลกรัมละ 4 บาทโดยคิดค่าเปอร์เซ็นต์น้ำมันที่ 17% และราคา 4.35 บาทจากเปอร์เซ็นต์น้ำมันที่ 18% ไปก่อนเพราะในอนาคตรัฐบาลจะหามาตรการช่วยเหลือให้มากกว่าเดิมนะครับแกนนำทั้งหมดจึงประสานกับกลุ่มผู้ชุมนุมจนยอมรับราคาและสลายตัวไปดังกล่าวครับ ศูนย์ติดตามและพยากรณ์เศรษฐกิจนะครับคาดว่าปีหน้าภาคการเกษตรไทยครับมีแนวโน้มขยายตัวดีขึ้นแต่ยังกังวลผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกและภาวะภัยแล้งครับ โดยนายจารึกสิงหปรีชาผู้อำนวยการศูนย์ติดตามและพยากรณ์เศรษฐกิจการเกษตรแถลงปัจจัยความเสี่ยงทางเศรษฐกิจการเกษตรปี 2556 พบว่าภาคการเกษตรไทยครับมีแนวโน้มขยายตัวดีขึ้นทั้งการผลิตและการส่งออกแต่อาจได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกประเทศโดยเฉพาะต้องพึ่งพาและผูกพันกับเศรษฐกิจโลกโดยกลุ่มประเทศที่เริ่มปรับตัวดีขึ้นก็คือจีนและสหรัฐและกลุ่มที่ยังคงอ่อนแอนะครับคือยุโรปและญี่ปุ่นซึ่งภาคการเกษตรไทยอาจได้รับผลกระทบด้านลบจากการส่งออกไปยังประเทศกลุ่มที่อ่อนแอขณะเดียวกันอัตราแลกเปลี่ยนอาจทำให้ตัวเลขการส่งออกของไทยไม่ดีนักครับขณะเดียวกันปัจจัยภายในประเทศยังเป็นส่วนสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรในปีหน้าโดยปัจจัยที่น่ากังวลมากที่สุดคือปัจจัยธรรมชาติภัยแล้งและน้ำท่วมโดยเฉพาะจากการคาดการณ์เรื่องปริมาณน้ำฝนที่ยังไม่ปกติและน้ำในเขื่อนที่เหลือน้อยกว่าทุกปีจะส่งผลต่อการผลิตต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้า ขณะที่สภาพภูมิอากาศที่มีความเปลี่ยนแปลงจะส่งผลให้ปริมาณการผลิตลดลงซึ่งทำให้ราคาอาหารมีความผันผวนอย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นสัญญาณที่ดีคืออัตราเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มลดลงจะทำให้เกิดการลงทุนและขยายการผลิตมากขึ้นซึ่งจะส่งผลให้ภาพรวมของการเกษตรปี 2556 มีแนวโน้มขยายตัวเป็นบวกครับ ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนพฤศจิกายนนะครับเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ 5 เดือนครับขณะที่ยอดผลิตรถยนต์เดือนพฤศจิกายนนะครับยังเพิ่มขึ้นเป็นสถิติใหม่อย่างต่อเนื่องครับ นายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอท.นะครับ
อุตสาหกรรมเกษตรนะครับ ก็เป็นอันที่
เปิดเผยถึงผลการสำรวจความเชื่อมั่นของภาคอุตสาหกรรมเดือนพฤศจิกายน
เราตั้งคณะขึ้นมาแล้วก็ มาหารือกันแนวทางในวงกว้าง แล้วก็กำลังจะทำรายละเอียด
พบว่าค่าดัชนีอยู่ที่ระดับ
ว่า
95.2 เพิ่มขึ้นจากระดับ 93 ในเดือนตุลาคม
อุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยข้าว เกี่ยวข้องกับ
ซึ่งเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ 5 เดือนจากยอดคำสั่งซื้อยอดขายปริมาณการผลิตและผลประกอบการที่เพิ่มขึ้นแต่ดัชนีที่ยังต่ำกว่า 100 แสดงว่าความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการอยู่ในระดับที่ไม่ดีครับสำหรับภาคการส่งออกผลการสำรวจความเชื่อมั่นปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันเนื่องจากเป็นช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ทำให้มียอดคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นส่วนปัจจัยลบที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการได้แก่สถานการณ์เศรษฐกิจโลกการเมืองในประเทศต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นจากราคาวัตถุดิบราคาพลังงานรวมทั้งการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทต่อวันทั่วประเทศในปีหน้าครับ ขณะที่นายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สอท.นะครับได้กล่าวว่ายอดการผลิตรถยนต์เดือนพฤศจิกายนรวม 256,581 คันสูงที่สุดในรอบ 51 ปีครับตั้งแต่มีการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยมาเลยนะครับโดยเพิ่มขึ้นจากเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วถึงเกือบ 10 เท่าเนื่องจากปลายปีที่ผ่านมาเกิดอุทกภัยและเพิ่มจากเดือนตุลาคมปีนี้ร้อยละ 1.75 ทำให้รวม 11 เดือนมีการผลิตรถยนต์รวม 2.23 ล้านคันและทั้งปีจะมียอดรวม 2.45 ล้านคันส่วนปีหน้าตั้งเป้าหมายที่จะผลิตได้ 2.5 ล้านคันและจะเพิ่มเป็น 3 ล้านคันในปี 2560 ส่งผลให้ประเทศไทยอยู่ในท็อป 10 ถาวรของกลุ่มประเทศที่ผลิตรถยนต์มากที่สุดในโลกครับ กระทรวงแรงงานนะครับได้พร้อมรับข้อเสนอผู้ประกอบการเกี่ยวกับมาตรการบรรเทาผลกระทบจากการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทต้นปีหน้าครับ นายสง่าธนสงวนวงศ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดอบรมให้ความรู้เรื่องนโยบายการปรับค่าจ้างขั้นต่ำวันละ300 บาททั่วประเทศตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าแก่นายจ้างลูกจ้างและผู้เกี่ยวข้องด้านแรงงานจากสถานประกอบการในพื้นที่เขตห้วยขวางดินแดงราชเทวีและพญาไท ซึ่งนายสง่าครับได้กล่าวว่าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำวันละ300 บาทเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลขณะที่ผู้ประกอบการจำเป็นต้องปรับตัวเพิ่มศักยภาพแรงงานปรับปรุงกระบวนการผลิตให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนอกจากนี้กระทรวงแรงงานได้ตั้งคณะทำงานเพื่อดูแลให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบรวมทั้งได้วางมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในด้านต่างๆทางด้านภาษีประกันสังคมและพร้อมเปิดรับข้อเสนอจากผู้ประกอบการทั่วประเทศโดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กหรือว่า SME นะครับร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นค่าแรงดังกล่าวเพราะยอมรับว่าค่าแรงเป็นต้นทุนสำคัญของ SME ครับ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้รวบรวมอาหารโอท็อปชั้นนำครับจากทุกสารทิศนะครับมาแปลงโฉมจัดเสิร์ฟอย่างหรูหราสวยงามครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับที่ไทยฟู้ดพาวิเลียนในงานโอท็อปซิตี้ 2012 ที่เมืองทองธานีนะครับไปติดตามจากรายงานครับ
คานาเป้ค็อกเทลหน้าตาหรูหราที่เห็นอยู่นี้ประกอบจากอาหารไทยล้วนๆรวบรวมของดีประจำตำบลมาจากทั่วทุกสารทิศจัดเสิร์ฟเป็นเซต อาหารไทยหน้าตาอินเตอร์แบบ fusion food หน้าตาสวยๆแบบนี้ เมนูแรกที่ขอแนะนำคือซูชิปลาร้าบองหมูย่าง ตัวชูโรงปลาร้าบองสุกจากจังหวัดพิษณุโลก กระทงทองหมี่กรอบได้หมี่กรอบสมุนไพรของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมะขามทองจากจังหวัดกาญจนบุรีเป็นตัวเด่นจัดเสิร์ฟเป็นคำๆสลัดเห็ดเทมปุระวาซาบิ มีเห็ดทอดนาโนดจังหวัดพัทลุงเสิร์ฟกับผักสลัดโรยหน้าด้วยไข่กุ้งสีสันสดใสราดด้วย dressing ผสมวาซาบิ ถ้าชอบแบบจี๊ดๆก็ขอแบบจัดหนักไปเลย ลูกผสมจากแดนอีสานกับแดนโนราข้าวหางงอกจากหนองบัวลำพูผัดกับน้ำพริกกุ้งเสียบของดีจากสุราษฎร์ธานีโปะหน้าด้วยกุ้งขนาดพอดีคำเมนูนี้หนักท้องดีพอสมควร ข้าวตังซ้อมมือของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมหาสวัสดิ์จังหวัดนครปฐมทอดให้กรอบแล้วราดด้วยแกงเขียวหวานกุ้งหน้าตาดีรสชาติเด่น สมุนไพรมากประโยชน์นานาชนิดรวมกันเป็นเมี่ยงคำเติมรสชาติให้เข้มข้นด้วยปลาส้มทอดไร้ก้างของกลุ่มสตรีสหกรณ์ผู้ผลิตปลาส้มบ้านสันเวียงใหม่จังหวัดพะเยา ทานของคาวอิ่มแล้วตบท้ายด้วยของหวานคัพเค้กกล้วยตากกับโยเกิร์ตธัญพืชทุเรียนกรอบ
ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็จะโรยด้วยธัญพืชกับถั่ว รวมถึงค่ะ เราจะมีเป็นทุเรียนทอดกรอบอะค่ะโรยมาจะเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จะออกมาน่ารักน่ารักนะคะ จะเป็นคัพเค้กกล้วยตาก ซึ่งด้านในจะเป็นเอากล้วยตากมาทำเป็นเหมือนจริงๆเป็นเหมือนเค้กกล้วยหอม แต่อันนี้เป็นกล้วยตาก มันจะมีความมันแล้วก็ความหวานมากยิ่งขึ้น มีวิปครีมแล้วก็ดอกไม้เพิ่มความหวานด้วย อันนี้เป็นของหวาน2เมนูค่ะ ทั้งหมดค่ะคือ 10 เมนูนะคะ ซึ่ง เห็นหน้าตาแบบนี้แล้วราคาถูกมากนะคะ เราจะขายเป็นเซตค่ะ ซึ่งเซต A เนี่ยจะเป็น 6 ชิ้น นะคะ 60 บาท ถ้าเป็นเซต B 8 ชิ้น 80 บาท เซต C นะคะ 10 ชิ้น 100 บาท
เติมพลังด้วยเมนูคาว8อย่างกับเมนูหวาน2อย่างเพียงเท่านี้ก็เรียกเรี่ยวแรงเดินลุยชมงานส่วนที่เหลือต่อไปได้
รายงานต่อไปนะครับเราจะไปดูปัญหาอาชีพร่อนแร่ดีบุกครับที่ปัจจุบันแทบจะเลือนหายไปจากจังหวัดระนองนะครับแม้ว่าแร่ดีบุกยังมีราคาสูงครับแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่มีใครสานต่ออาชีพนี้แล้วนะครับไปชมกันเลยครับ
ในอดีตพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ถือว่าเป็นแหล่งแร่ดีบุกที่สำคัญของประเทศค่ะ แต่ปัจจุบันด้วยจำนวนวัตถุดิบที่น้อยลง และวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปของคนในพื้นที่ทำให้คนที่ประกอบอาชีพร่อนแร่ดีบุกเหลืออยู่เพียงไม่กี่คนค่ะ คุณสาโรธลิ่มสกุลพ่อค้ารับซื้อแร่ดีบุกในอำเภอเมืองระนองยอมรับว่า การค้าแร่ดีบุกในจังหวัดระนอง ปัจจุบันอยู่ในขั้นซบเซามากค่ะ ผู้รับซื้อแร่เหลือน้อยลง เฉพาะที่อำเภอเมืองเหลือผู้รับซื้อเพียง2 ราย สาเหตุมาจากผู้ที่ทำอาชีพร่อนแร่ดีบุก มีจำนวนลดน้อยถอยลงเรื่อยๆ ขณะที่เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่มีใครสานต่ออาชีพนี้ค่ะ มีแต่ผู้สูงอายุไม่กี่คนที่ยังยึดอาชีพร่อนแร่ดีบุกอยู่ แม้ว่าในแหล่งธรรมชาติจะยังมีแร่ให้ร่อนหาอยู่ก็ตาม ขณะที่ราคาแร่ดีบุกยังอยู่ในระดับสูง กิโลกรัมละ 200-400 บาท แต่ก็ไม่ได้เป็นแรงจูงใจให้คนยุคใหม่หันมาร่อนแร่ค่ะ ยังไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ว่าในอนาคตการร่อนแร่ดีบุกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งเคยมีชื่อเสียง จะเหลือเพียงการสาธิตเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ชม ในสถานที่ท่องเที่ยวหรือพิพิธภัณฑ์ต่างๆ หรือไม่
ไปดูดัชนีหุ้นไทยกันบ้างนะครับซึ่งช่วงเช้าวันนี้ครับผันผวนในกรอบแคบๆนะครับโดยช่วงเที่ยงอยู่ที่ 1,374.58 จุดนะครับลดลงมา 3.82 จุดครับมูลค่าการซื้อขาย 19,300 กว่าล้านบาทโดยนักลงทุนนะครับเทขายทำกำไรสลับออกมาบ้างครับหลังดัชนีบวกขึ้นแรงเมื่อวานนี้นะครับโดยปัจจัยที่ยังส่งผลต่อตลาดคือการแก้ปัญหาการคลังของสหรัฐที่แม้ว่าจะคืบหน้าไปบ้างแต่ยังไม่มีข้อยุติครับด้านราคาทองคำนะครับร่วงลงอีกบาทละ100 บาททองคำแท่งครับขายที่บาทละ 24,250 บาทครับ หมดเวลาของ9เศรษฐกิจประจำวันนี้แล้วนะครับกลับไปที่คุณพิภูคุณอรการครับสวัสดีครับ